ผู้ที่จะไปนิพพานนะไม่ใช่ร่างกายนี้นะ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่กายนี้นะ วันนี้ก็มี มีใครบ้างมีอะไรจะนะก็คุยธรรมะไปทุกวันนะ คนฟัง ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะ ช่วงนี้คนก็ตกนะฟังเสียง อึ่งร้องแล้วก็จิ้งหรีดใช่ไหมเขียดร้องนะ อ่าฟังเสียงอึ่งร้องกับจิ้งหรีดร้องนะข้างหน้า ส่วนธรรมนี่ก็นะมีมีฐานน้ำก็น้ำก็เต็มแล้วเริ่มเต็มแล้วนะ ที่ตรงนี้นะมันเป็นติดเขาติดดอยนะ แต่ก็มีต้นไม้เต็มนะมันตกมาหลายวันนะ ก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้ก็เลยมีน้ำนะจากบนดอยนะคงจะเต็มนะในดินต้นไม้ มันก็ชุ่มเย็นหลายวันวันนี้มันก็เลย ออกมาข้างนอกตามคลองน้ำหน้าหน้าสวนธรรมตรงนี้นะ ก็มีน้ำก็ดีนะอากาศเย็นก็มีเสียง กบเขียดร้องอึ่งร้องนะ ก็เป็นธรรมชาติดีนะ วันนี้เราก็ นั่งสมาธินะ ระลึกนะใครถ้าเคยนั่งแล้วนะระลึกถ้านั่งสมาธิได้นะ อารมณ์พระนิพพานนะอารมณ์พระนิพพานคือ ถ้าเราเคยนั่งสมาธิ ว่าพระนิพพานมันเป็นอย่างไรที่ก็บอกว่าความสุขนะสุขเมืองพระนิพพานนะนะ ถ้าใครเคยได้แล้วก็ จะนึกระลึกถึงรู้นะ เมืองพระนิพพานจิตตั้งมั่นรวมเป็นหนึ่งนะแล้วก็กำหนดลมหายใจนะรูปแบบสติปัฏฐานสี่ นะ ผู้ที่จะไปนิพพานนะไม่ใช่ร่างกายนี้นะ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่กายนี้นะ เมืองนิพพานผู้จะไปได้ก็คือตัวที่อยู่ข้างใน เป็นจิตของเรา ตอนนี้ก็อยู่ในเราถ้าใครจะปรารถนาจะไปนิพพานนะรวมจิตตั้งมั่นนะ ใจของเรานะนั่งหลับตา แล้วก็ลมหายใจเข้าอันนี้สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ก็คือมีสติหนึ่งสติก็คือความรู้ตัวรู้ตัวภายนอกรู้ตัวภายใน นี่คือเรียกว่าสตินะ สติรู้ตัวพร้อมทั่วพร้อมทั้งนอกทั้งใน นอกในแล้วก็ลมหายใจนี่คือคนมีสติรู้ตัวพร้อมแล้วมีกายนี่เป็นฐาน นะ มีทั้งสี่นะมีสติหนึ่งกาย เป็นฐาน นะ แล้วก็บางทีก็มีกายนี้เป็นตัวเวทนา นะกายนี้เป็นตัวเวทนาคือตัว ทุกข์ กายสังขารนี่ทุกข์แม้แต่นั่งเฉยๆไม่ทำอะไรแล้วมันยัง เจ็บปวดนะมันมีเวทนาคือการเจ็บปวดนั่งนานๆเจ็บขานะอันนี้ก็เมื่อมีกายก็ทุกคนก็ ไม่พ้นเวทนานะ กายจิต เวทนาธรรมนะ สติ ตัวที่จะไปนิพพานคือตัวภายใน คือใจของเรานะ นะเมืองนิพพานเมืองสงบเมืองสุข เราเมื่อเมืองนิพพานเนี่ยไม่ต้องหุงข้าวกินนะ ไม่ต้อง ติดรสเออติดรูปเสียงกลิ่นรสรสก็คือรสชาติอาหารต่างๆหวานเค็ม เปรี้ยวเผ็ดดีก็ไม่มีแล้วเมืองพระนิพพาน นะรูปรูปก็คือสวยงาม กิเลส ก็ไม่มีแล้วเมืองพระนิพพานมีรูปสวยรูปงามเหมือนกันหมดนะเมืองพระนิพพานนี่นะ รูปเสียง เสียงก็จะไม่มีเสียงด่า ไม่มีคำด่า ไม่มีคำหวาน แกล้งหวานจะไม่มีคำด่า ก็ไม่มีนะรูปเสียงกลิ่นกลิ่น กลิ่นเหม็น หอมก็จะไม่มีจะมีกลิ่นเดียวคือ เมื่อเรากำหนดลมหายใจเข้าไปเนี่ยมีกลิ่นนั้นกลิ่นเดียวกลิ่นหอมไม่มี นะ ไม่มีการปรุงแต่ง รูปกลิ่นหอมนี่จะมีจะมีกลิ่นที่บริสุทธิ์อย่างเดียวนะ นี่คืออารมณ์ของพระนิพพานที่ให้เรานั่งกำหนดลมหายใจ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ รูปเสียงกลิ่นรส ไม่มีนะพวกนี้จะไม่มีในเมืองพระนิพพานไม่มีหมายถึงคำว่าไม่มีรูป กิเลสไม่มีนะรูปกิเลสไม่มีจะมีรูปเดียวกันหมดเลยคือความบริสุทธิ์ใสจิตกายสะอาดบริสุทธิ์ใส สะอาดนะก็คิดดูนะว่าถ้ากายเราใสๆสะอาดสะอาดมีรูปกายอยู่ แต่กายรูปกิเลสไม่มี นะ ขี้ดำก็ไม่มีนะ ขาวก็ไม่มีจะมีแต่ใสเกลี้ยงทะลุปูโป่งไปหมดทั้งกายนี่นะและไส้เราก็ไม่ต้องมีเพราะว่าเราไม่ ไม่กินอาหารเหมือนที่เหมือนคน ที่กายนอกนี่กินนะ ก็กินอาหารทิพย์ นะกินอาหารทิพย์ก็กินอิ่มอยู่ตลอดเวลานะไม่ต้องทำกับข้าวเพราะมันไม่มีรูปเสียง กลิ่นรสพวกนี้จะตัดออกหมด นะมีรสเดียว รูปก็รูปเดียวใสสะอาด นะถ้าเรานึกอารมณ์นี้ได้ นะนึกได้ นึกได้ไม่ตั้งจิตลมหายใจเข้าหายใจออก นะจิตมันรวมมั่น นั่นคืออารมณ์พระนิพพาน ความรู้สึกในเมืองพระนิพพาน เย็น สะอาดบริสุทธิ์สบาย นะ คนจะผิวดำผิวขาวไม่มีอีกแล้ว ผิวเหลืองไม่มีสิวสีชมพูก็ไม่มี นะจะใสสะอาด นั่น อยู่สบายเป็นสุข นะไม่ต้องไม่ต้องรอบุญที่ใครทำให้เราต่อไปนะ ใครจะอุทิศบุญนั้น ก็ไม่ต้องรอเพราะเรา ไม่ต้องกินรสชาติอาหารหรือกับข้าวแบบนั้นไม่ รสชาติมันอิ่มทิพย์ นะมันอิ่มบุญเพราะเรา อิ่มบุญของเราเองที่ตอนที่เราเป็นคนตอนที่เราได้นั่งประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ย นะนี่เราอิ่มบุญของเราเองเราไม่รอคอยบุญจากใคร เพราะเรา ปลดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกออกต่างหูตาจมูกลิ้นกาย ได้หมดแล้วนะ หูรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยมัน มีเฉพาะ มนุษย์ นรกสวรรค์เท่านั้นเอง นะ เมืองนิพพานก็มีรูปมีเสียง แต่กลิ่นมีกลิ่นเดียวคือกลิ่น เหมือนลมหายใจนั่นนะบริสุทธิ์บริสุทธิ์นะ ไม่มีหมิ่น และไม่มีเหมือนน้ำหอมที่เราปรุงกันอยู่เมืองคนเนี่ย หรือเมืองสวรรค์บางทีมาหอมก็อันนั้นก็เมืองสวรรค์ก็ยังปรุงกลิ่น นะกลิ่นบริสุทธิ์สะอาดนะ เหมือนเราหายใจเข้าไปนะ สะอาดสะอาดนั่นนะนะ ฟอกอากาศแล้วนั่นนะกลิ่นเดียว อย่างนั้นเลยอารมณ์ นะ เมื่อเราได้อารมณ์กว่าจะได้ นะ ขนาดนั่งสมาธิหูเราได้ยินเสียงเนี่ย ได้ยิน เขารู้สึกว่าได้ยิน นะ แต่เราไม่เอา สติเอาใจเอาความรู้สึกไปสนใจมัน นะเหมือนเสียงจิ้งหรีดอึ่งอ่างร้อง หรือเสียงชม คำชมสรรเสริญ ได้ยิน ความรู้สึกของเราเฉยๆ ได้ยินอยู่รู้อยู่ คำด่าก็ได้ยินอยู่รู้อยู่ ผ่านไปเฉยๆ นั่นคืออารมณ์ ของเมืองพระนิพพานนะ ไม่โกรธไม่เกลียดใครนะใครจะชม ก็ชม ใครจะด่าก็ด่า ใครไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจนะ ไม่มีความเกลียดชังอาฆาต แม้แต่คำด่าแม้แต่คำชม นะ ในความรู้สึกนั้นไม่มี เกลียดชังชอบ มากชอบน้อยนะ มันหมดไปแล้วนะ ในในตัวจิตตัวใจอย่างนั้นนะ นี่คือการที่เรา ฝึกนะอยากไปเปิดเมืองพระนิพพานเนี่ยนะ แต่ตอนเป็นคนเนี่ยก็ทำบุญอยู่ สร้างกุศล สร้างทานรักษาศีลสวดมนต์ อย่าลืมเจริญภาวนาเนี่ยเนี่ยคือการที่จะไปเมืองพระนิพพานหรือสวรรค์เนี่ยตัวนี้แหละ นะ แต่ยังไปสวรรค์นี่ยังปรุง เรานึกถึง บุญกุศลเราสร้างเอายังมานึกอยู่นึกแล้วก็มีความสุขในใจ ถ้าไปสวรรค์นะนึกบุญที่เราสร้าง สถานที่เราได้สะสมไว้ทำ เสนาสนะสร้างตรงโน้น อุปถัมภ์ตรงนี้นะ อันนั้นก็ เพราะเรามีความศรัทธาด้วยใจนะใจมันก็จะระลึกอยู่ในพวกสวรรค์ นะ สร้างบุญอุทิศไว้ ทานไว้ กินไว้ใช้ภายหน้านะบางคนทานอาหาร ไว้ใช้ภายหน้าอาหารมันก็กินทุกวันนะ แต่ทานอาหารแล้ว ลืมทาน สร้างเสนาสนะนะ สร้างบ้านสร้างเรือนไว้ให้ตัวเองมีแต่อาหารกินแต่ไม่มีบ้านไม่มีเรือน ไม่ได้สร้าง เสนาสนะไว้นะเมืองสวรรค์ก็มี วิมานแก้ววิมานทองแต่เมืองพระนิพพานสภาวะธรรม อีกนะอยู่กับสภาวะ เป็นเมืองนะแต่ถ้าเราอยู่สวรรค์คิดถึงบุญกุศลอันนี้ยังไม่วางหมดนะ อันนี้เป็น พูด สั้นๆถ้าเมืองนรกก็ นึกไม่ออกว่าสวรรค์เคยสร้างความดีไว้หรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยสร้างความดีก็นึกไม่ออก นะ นั่งสมาธิก็ไม่เคยทำ ศีลก็ไม่เคยว่ารักษาได้หรือเปล่า นะไม่เคยนั่นแหละนะ ลืมไปลืมตัวประมาทไปกับชีวิต ไม่ได้รักษาศีล ทานก็บางทีก็ไม่ค่อยได้สร้างหรือบางคนสร้างทานเยอะแต่ไม่มีศีล ก็ไปไม่ได้อีกสวรรค์ เพราะเราไม่มีศีลมันสร้างกรรม เจ้ากรรมมันเลยเยอะ สร้างแต่ทานทานก็คือทำบุญทานอาหาร ทานทุกวัน ก็กินทุกวันเหมือนกัน แต่ศีลไม่มีวิบากกรรมมันอยู่ตรงนั้นตัวดึงนะ ประมาท นะ ก็เลยพระพุทธเจ้าสอนเวลาแผ่เมตตา นะ ทานบารมีนะศีลบารมีภาวนาบารมี ถ้าครบสามอย่างนี้นะรับรองนรกไม่ตกนะ มีแต่สวรรค์นิพพาน มีความเจริญให้กับชีวิต และก็เจริญให้จิตใจนะพอเรานั่งภาวนาใจเราเนี่ย มันรู้สึกว่าเบา ได้ปล่อยได้วาง นะทำงานมาทั้งวันพอนั่ง สมาธิ หลับตา กำหนดลมหายใจโฟกัสไว้ที่ลมหายใจเนี่ย นะจนเรามีสติอยู่กับลมหายใจมันรู้สึกว่า ได้วางความคิด วางงาน ที่เหนื่อยนะ วางความวุ่นวายในใจนะไหนมันวางเพราะว่า ใจมันโฟกัสอยู่ที่ลมหรือสติโฟกัสอยู่ที่ลม ได้ทิ้งความหนักใจหรือทิ้งความคิด นะมันเบาเลยเป็นคนละคนกันไปเลยนะ เพราะจิตข้างในนะมันเบา พอเบาก็ ก็ขึ้นสูงลอยขึ้นสวรรค์ขึ้นนิพพาน ถ้าหนักก็อยู่พื้นพื้นดินนี่นะนะอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละนะ เพราะว่ามันใจมันก็ ประวงวางไม่เป็นไม่เคยฝึกนั่งสมาธิ เพราะมันฝึกข้างในฝึกในใจ ฝึกในจิต เห็นไหมถ้าเราไม่เคยนั่งสมาธิ ก่อนจะนอนบางคนคิด คิดทั้งก่อนจะนอนแล้วก็ยังคิดไม่รู้คิดอะไรคิดจนหลับก็มี คิดจะหาเงินพรุ่งนี้ก็มีหรือคิดเรื่องอะไรก็เพราะมันมันฝึกนิสัยมันฝึกมาอย่างนี้ นะคิดจนหลับก็มีบางคน นะ บางคนก็นอนไม่หลับเพราะคิดมากก็มี แต่ถ้าเรามานั่งสมาธิฝึกใจไหม หยุดคิดก่อนตอนจะนั่งสมาธิเนี่ย เหมือนเราได้สร้างใจสร้างจิต ได้เรียนจิตเรียนใจเรียนรู้มัน ทำวันทำงานทั้งวัน ก่อนจะนอนนั่งสมาธิ นะทิ้ง ความคิดที่เคยทำงานมาวุ่นวาย พอใจมาสบาย ก็เป็นคนอีกคนหนึ่งเลยนะเราลองสังเกตดู กลางวันเราทำงานคิดเรื่องนู้นเรื่องงานคิดไปตอนทำงาน พอหลังจากทำงาน นั่งสมาธิฝึกเปลี่ยนคนเปลี่ยนใจนะ เบาปล่อยวาง อันนี้ฝึกไว้นะ ถ้าไม่ฝึกไว้ก็ไม่รู้ใครจะช่วยได้ นะ เพราะว่า ตอนมีโอกาสเราไม่ได้ฝึกไว้นะ บางคนเรียนหนังสือ ความรู้มากมายนะ มีวิชาเยอะแยะมากมายทำเป็นนะ ทำได้ แต่วิชาสมาธิวิชาฝึกจิตใจของตัวเองไม่ได้เรียนไม่ได้ทำ นะ พอจะนอนก็นอนไม่หลับ คิดมาก แล้วเวลาวันสุดท้ายของชีวิต พอจะตายมันก็ยังคิดอยู่อีกนะ ตายไม่หลับ <laughs> เออ ไม่ใช่ ตายก็ยัง มีเรื่องเข้ามา พอมีเรื่องจิตสุดท้ายนั่นนะ แล้วมันคิดเรื่องอะไร แวบเข้ามามันก็ไปอยู่ตรงนั้นเลย ถ้าเกิดมันคิดห่วงอะไรก็ไปอยู่ที่ตรงนั้นนะ คิดห่วงบ้านก็ กลับไปอยู่เฝ้าบ้านนะ เป็นผีเฝ้าบ้านเข้าเรือนเขาบอก หนักเขาเลยฝึกนั่งสมาธิ เพราะเวลานั่งสมาธิมันวาง จิตสุดท้ายถ้าเบาวางไปสวรรค์เลย นะ เพราะมันลอยไปที่สูง แต่จิตสุดท้ายมันมันนึกถึงเรื่องการเคยฆ่าสัตว์ เคยทำร้ายมันก็ไปเจ้ากรรมเขาเรียก วิบากกรรมมันเข้ามาหา เพราะเคยทำไง นะ มันจิตมัน มีความสำนึกนึกถึงอยู่ ว่าเราเคยทำอะไรไว้ ด่าคนถ้าคิดด่าคนคิดอาฆาต แค้นคนนั้นก็ ไปไม่ได้เจ้ากรรมขูดผูก อาฆาตพยาบาทกันอยู่นะ ตกนรก ถ้าผิดศีล พอจะตายก็นึกถึง เรื่อง ผิดลูกผิดเมียผิดศีลนะ บางคนตายด้วยตัณหาก็มี นะ ชีวิตก็เลยไปเกิดอยู่เมืองนรกนะ เพราะว่าไม่ได้ฝึกสมาธิ ไม่ได้จิตปล่อยวาง แต่เราปล่อยวางหรือเรากำลัง นึกถึงความดีบุญที่เราสร้าง ก็ไปที่นั่นเลย นะ ไปที่บุญ แต่ถ้า รู้ว่าทานทานอย่างเดียว ทำทาน ไว้กินไว้ใช้ภายหน้า ทานของกินนี่บางทีเราก็ใช้ไปหมดแล้วก็มี ใช่ไหม อาหารนี่เราต้องกินทุกวัน ถ้าไม่มีบ้านไว้ล่ะ เราจะไปอยู่ไหน บางคน ไม่มีที่อยู่ แต่มีอาหาร เพราะทานอาหารไว้เยอะ แต่ลืมทาน เสนาสนะ ลืมทานเจริญภาวนานั่งสมาธินี่ลืมไป ก็เรียกว่าทำไม่ครบนะ พระพุทธเจ้าสอนนักสอนหนาว่า ทานศีลภาวนา จะได้สติและปัญญาจะได้ฟังธรรมและเข้าใจและจะได้ เชื่อ และก็มีความศรัทธาเพราะเราทำเองแล้ว ลองปฏิบัติดูเองแล้ว มานั่งสมาธิเนี่ยมันเบาจริง ห้านาทีได้สละความ ห่วงทิ้งออกไป อ่า บางคนห่วงนะบางคน ห่วง ทุกเรื่องนะเพราะว่า มันเป็นคน คิดวางแผนห่วงเรื่องโน้นเรื่องนี้ ปล่อยให้คนอื่นไม่ได้นะ แล้วเวลาเราจากไปล่ะจากโลกจากลูกจากพ่อจากแม่ แล้วก็อยู่ข้างหลังเรายังมีใจเป็นห่วงมีจิตเป็นห่วงอยู่ นะ เราคิดว่าเราจะไปได้ไหมสวรรค์ บางคนสร้างบุญไว้เยอะ แต่ก็ไปไม่ได้มันห่วงบ้าน ห่วงลูกที่บ้านขนาดลูกโตแล้วก็ ลูกจะอยู่อย่างไร ก็เลย การนั่งสมาธิหรือการมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดนะ ได้ละห่วงใจห่วงบ้านได้ฝึกห่วง นะวันหนึ่งเราจากบ้านวันหนึ่งร่างกายนี้เราจากคือหัวใจเราเนี่ยจิตเราต้องจากกายออกจากร่างนะ วันนี้เรามีจิตมีกาย ออกจากบ้านมา ภาวนา นอนวัดปฏิบัติธรรม บางทีมาอยู่วัดแล้วก็ใจนี่ตอนนี้ลูกได้กินข้าวหรือยังเนาะ พรุ่งนี้เราไม่อยู่ลูกจะทำได้ไหมที่บ้าน ใจมันอยู่อย่างนี้ แล้วถามว่า วันสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายเราจะไปไหน ก็ไปที่ชอบที่ชอบไปที่ห่วงชอบตรงไหนห่วงตรงไหนก็ไปที่นั่น ชอบวัดก็ไปวัด นะ ถ้าเข้าวัดแล้วต้องอยากไปสวรรค์ไปนิพพาน ถ้าห่วงบ้าน ไปวัดไม่ได้นอนวัดคืนหนึ่งก็ ไม่ได้ ก็นี่ไง มันเป็นคำตอบให้เราอยู่แล้วนะตอบให้ใจเราอยู่แล้วนะ ถึงใครจะบอกว่าเออทำบุญจะได้ไปสวรรค์แน่ เราก็รู้แล้วว่าไปแน่ได้ยังไงยังห่วงบ้านอยู่ และจะไปทางไหน เข้าวัดนอนวัดก็ยังไม่ได้ บางทีเขาก็พูดเอาใจเราก็เชื่อให้เราสบายใจ แต่ถ้าพูดความจริงเราไม่สบายใจ บางคนก็เลยพูดโกหกเรา ว่าเดี๋ยวได้ไปสวรรค์แน่ที่จริงสวรรค์ที่ไหน จากบ้านสักคืนนี่ จากไม่ได้ นะเราก็รู้อยู่ในใจของเราแล้ว มันมีคำตอบอยู่แล้ว เราต้องไปเฝ้าบ้านแน่ นะเป็นผีเฝ้าบ้านเป็นวิญญาณเฝ้าบ้าน อยากอยู่กับลูกอยากอยู่กับหลาน อยากอยู่กับสมบัติ พอพูดความจริงก็รับไม่ได้ นะ อยากให้พูดโกหกและสบายใจก็เหมือนเรากำลังหลอกตัวเองอยู่ทั้งตอนเป็น พอตายไปก็หลอกตัวเองอยู่ไปเรื่อยๆนะ ไม่ยอมรับความจริง นะ ไม่มีใครหลอกเราหรอกเรากำลังหลอกตัวเองว่าเราไปสวรรค์ แต่ถามว่าออกจากบ้านมานอนวัดปฏิบัติ เพราะทางที่จะไปสวรรค์มันต้องเข้าวัดหรือจะนั่งสมาธิเจริญภาวนาศีลธรรมนี่ ทางจะไปสวรรค์นิพพาน ถ้าทางไปนรกก็ ไม่มีศีลไม่มีธรรม นะอันนั่นคือทางนรกก็เลือกเอาว่าจะไปทางไหน เพราะเราเป็นคนเลือก เลือกก็คือต้องทำนั่นแหละนะ เห็นไหมเวลาเราทำงานเก็บเงินก็เหลือเงินเก็บ เมื่อเหลือเงินเก็บก็เหลือได้สร้างบ้าน ได้มีฐานะในเมืองคน ถ้าไม่สร้างศีลไม่เจริญภาวนาฐานะในทางวิญญาณจะไปเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ นิพพานก็ไปไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ฝึกไม่ได้ทำ อย่าให้เขาหลอกเราอยู่เลย ก็บอกให้ตื่นเสียตื่นยอมรับความจริง ดูตัวเองว่าทำอะไรนะ เห็นไหมบางคนเขาขยันทำงานเก็บเงิน เขาก็รวย บางคนไม่ทำงานก็มีกินแค่วันๆก็ธรรมดานะ มันคือความจริง ขยันอดออมมีความฉลาด มีสติปัญญา นะ อดทน ประหยัด อะไรอีกนะถึงจะเจริญ ใช้เงินเป็น ไม่อยากเป็นหนี้พวกนี้ก็จะเจริญนะถ้าพวกชอบสร้างหนี้ก็ทุกข์นรกก็มานะนรกก็เข้ามาหาอ่ะวันนี้พอเป็นแนวคิดข้อคิดนะ ตอนเป็นคนนี่แหละนะ จะได้ประพฤติปฏิบัติเสียจะได้ไม่เสียใจ และก็ไม่ประมาทกับชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะเมื่อวานก็ฟังเทศจากครูบา หมูก็บอกแล้วแต่มนุษย์นี่คือตรงกลาง เราจะเลือกมาไปสวรรค์ก็เราทำมาเมืองมนุษย์นะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยบุญก็ไม่สร้างภาวนาก็ไม่มีศีลก็ไม่ไม่รู้จัก นะ พอตายไปก็เป็นวิญญาณเร่ร่อน ถ้าสร้างกับก็ ใจนี้วิญญาณนี้จิตนี้ก็ทุกข์ทรมาน มืดมิดอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตา